ขอกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงจะมาทำราดหน้าขี้เมาหมูนะครับ เคยกินกันไหมนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ไม่ต้องอารัมภบทอะไรกันมากมาย เปิดกระทะแรงๆหน่อยนะครับ ผัดเส้น เพื่อที่จะไปราดหน้านะครับ วิธีผัดเส้นใหญ่หรือว่าเส้นราดหน้าเนี่ยต้องเปิดไฟแรงๆนะครับ มิฉะนั้นมันจะติดตูดกระทะนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดหน่อยเพื่อหากลิ่นหอมนะครับ เผื่อมันจะมานะ เออ แล้วก็ผัดไปให้มันนิ่มๆนะครับ ผัดเหมือนกับเส้นราดหน้าปกตินี่แหละครับ มันจะแปลกตรงที่เราทำน้ำไม่เหมือนชาวบ้านเขาเท่านั้นเองนะครับ ผัดไปนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาผัดเส้นราดหน้าเนี่ย ทุกครั้งที่ผัดต้องเปิดไฟแรงๆนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมของกระทะ กระทบกับเส้น ก๋วยเตี๋ยวของเรา มันก็จะเกิดความหอมนะครับ เหยาะซีอิ๊วดำไปนิดนึง มันก็จะเพิ่มปริมาณความหอมขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ผัดไปให้ได้ที่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่จานนะครับ ต้องใส่จานครับ อย่าไปใส่อย่างอื่นนะครับ <laughs> วันนี้ตื่นเช้าๆกินกาแฟแก้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอามาทำผัดขี้เมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ปกติหมูห่อหนึ่งที่ชั่งไว้สองขีดเนี่ย เราจะทำได้สองออเดอร์นะครับ ออเดอร์หนึ่งประมาณขีดเดียวนะครับ หมู หมูนี่เป็นหมูบดที่เราบดกันเองนะครับ ใช้เครื่องบดของที่ร้านบดเองนะครับ เราก็จะใส่หมูประมาณ ขีดหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาพริกกะเพราที่ทำไว้นะครับ ผัด มันก็จะเหมือนกับผัดกะเพรานี่แหละครับ เดี๋ยวก็ดูกันไปว่าลุงทำยังไงนะครับผม ออเดอร์นี้มันเป็นออเดอร์ชื่อว่า ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าขี้เมาหมูเมาหมูนะครับนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าขี้เมาขี้เมาหมู
หมูของเราจะใช้หมูสับนะครับ เราจะไม่ใช้หมูชิ้น เพราะว่า ร้านอาหารเวลาซื้อหมูมามันจะมีเศษนะครับ เราไม่รู้จะเอาเศษไปทำอะไร ก็ต้องเอามาบดทำออเดอร์ให้ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องทิ้งนะครับ เติมน้ำซุปลงไปพอสมควรนะครับ ก็กะเอาแล้วกันนะครับ ใส่ด้วยน้ำซอสปรุงรสมหัศจรรย์ที่ลุงทำเอาไว้นะครับ ซอสนี้ทำได้สารพัดนะครับ ใส่เอา ถั่วแขกหรือว่าถั่วฝักยาวก็ได้นะครับ มาทอดนะครับ เราใช้ทอดเพราะว่ามันจะกรอบนะ ถ้าเราเอาไปต้มหรือว่าไปลวกเนี่ย มันจะกินเหนียวๆนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะ เคล็ดลับของทำให้ถั่วแขกกรอบ ต้องเอาไปทอดในน้ำมัน นับหนึ่งถึงสิบห้าพอนะครับ เรื่อยๆ แล้วเราก็เอาไปใส่ใน เอ่อ ที่เราปรุงเอาไว้นะครับ ไม่มีอะไรยากครับ ง่ายๆนะ รสชาติก็อร่อยด้วย หรือใครจะไม่ใส่ถั่วแขกจะใส่ผักคะน้าก็ยังได้นะครับ แล้วแต่ อยากจะใส่นะ ตามด้วยเอ่อมะเขือเทศสีดานะครับ หรือว่ามะเขือเทศลูกใหญ่ก็ได้ไม่เป็นไรนะ แล้วแต่ชอบ เบลเขียวเบลแดงตามไป ก็ชิมรสชาติให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ แต่งสีด้วยเอ่อซีอิ๊วหวานข้นนะครับ ซีอิ๊วนี่คือซีอิ๊วหวานข้นนะครับ แต่งสีไม่ให้มันขาวให้มันออกแบบเหมือนกะเพรานะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมแป้ง แป้งนี้เป็นแป้งสำเร็จรูปที่เราที่ลุงทำเอาไว้ในช่องนะครับ ไปดูกันได้เลยสำหรับร้านอาหารนะครับ เอ่อใส่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เป็นเป็นแป้งสำเร็จรูปที่เราใช้เวลาใช้สะดวกสบายนะครับสำหรับราดหน้าหรือว่าอาหารที่มีใส่แป้งทั้งหลายนะครับ ผักรวมเราก็ต้องใส่แป้งนะครับ ลองไปดูกันได้เลยนะครับ สะดวกสบายไม่ต้องมีไม่ต้องมายืนคนกันให้มันเมื่อยสะโพกหรือว่าเมื่อยเอวนะครับ แป้งสำเร็จรูปของเราสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะเลยนะครับ ตีไปด้วยใบกะเพราหรือว่าโหระพาก็ได้นะครับ ที่เมืองนอกใบกะเพรามันจะหาไม่ได้ หรือว่าไม่มีมีแต่เม็ดกะเพราครับ ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับ ก๋วยเตี๋ยวขี้เมาหมูสับของลุงศักดิ์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับราดหน้าของเรานั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าเราปรุงกะเพราลงไป ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวขี้เมา หมูสับนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นเขารู้กันบ้างนะครับ อย่ารู้อยู่คนเดียวนะครับ จะได้เป็นเพื่อเป็นวิทยาทานครับ อย่าลืมนะครับ ช่องของลุงศักดิ์ ถ้าเพื่อนๆดูให้ครบนะครับ เพื่อนๆไปเปิดร้านอาหารในเมืองนอกกันได้เลยนะครับ อาหารทุกอย่างนี้ที่ลุงลงไปให้นี้เป็นอาหารในร้านของลุงทั้งนั้นนะครับ ด้วยประสบการณ์ที่ทำมานะครับ แจกสูตรทุกคน ที่อยากจะได้นะครับ จะเปิดร้านอาหารก็ต้องเข้ามาดูช่องลุงศักดิ์ Channel นะครับผมก็สอบถามกันได้นะครับ ที่ไลน์กลุ่มที่ลุงลงเอาไว้ให้นะครับ เข้ามาก็มาสอบถามได้นะครับ อายครูบรู้วิชาวิชาภรรยาภรรยามีลูกไม่ได้นะไม่ได้นะครับผม
อายครูบรู้วิชาภรรยา มันมีลูกไม่ได้ครับผม ผม
ลุงสุพรรณเป็นคนขยันสู้อดสู้ทน รับจ้างค้าขายดิ้นรน เป็นคนจนไม่เคยอับอาย ขอโทษ เอฟ ซี แวะมานี้แวะมาเปิดใจ รู้สึกเสื่อถึงกันได้ ฝ่ามืดก็ใสตามกาลเวลา เป็นกรรมมาก่อนอเมริกาบินข้ามความจน ลุงศักดิ์หักนะทุกคน